แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมา วางอ่างผสมใบเล็กนะคะ นี่นะคะซ้อนไว้ แล้วก็จะใส่เนื้อปลากรายค่ะใส่เนื้อปลากรายกะละมังใบเล็กนะคะซ้อนไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะใส่ รากผักชีกับกระชายสองช้อนโต๊ะนะคะที่บดแล้วนะคะใส่พริกแกงเผ็ดสามช้อนโต๊ะ กระชายกับรากผักชีสับละเอียดหรือบดละเอียดนะคะอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นวดนวดตบตบฟาดฟาดนะคะ ไข่หนึ่งใบนะคะแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนชานะคะ เราได้ใส่น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาไข่หนึ่งฟองน้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ เราก็จะใส่ ใบมะกรูดกับ ถั่วฝักยาวนะคะ นี่เราได้ใส่ถั่วฝักยาวกับ ใบมะกรูดซอยเป็นเส้นๆนะคะประมาณห้าใบค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะ เตรียมทอดได้เลยค่ะ ก็เตรียมทอดนะคะโดยการใช้ช้อนนี่นะคะแล้วก็กดๆนะคะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะกดๆค่ะช้อนของเราจุ่มน้ำน้ำมันหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้มัน เราจะตักประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้ามันช้อนติดเราก็ตัก จุ่มน้ำมันแล้วก็มาวางนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วแต่ขนาดที่เราจะปั้นนะคะนี่ค่ะ ถ้าเรา อีกถ้ารอเหลืองปุ๊บอีกด้านหนึ่งเราก็กลับขึ้นมานะคะ นี่ค่ะที่ได้รสชาติออกเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆนะคะหวานนิดๆค่ะ ถ้าเรากลับข้างเราต้องกดหน่อยนะคะนี่ค่ะเพื่อให้ตรงกลางได้โดนความร้อนจะได้สุกนะคะ ว่าได้จะได้ความถ้าเราใส่รากผักชีไปก็ทำให้มีความหอมนะคะถ้าใส่ใบมะกรูดก็ยิ่งหอมเนี่ยนะคะ รสชาติวันนี้อร่อยค่ะทอดมันปลาอินทรีนะคะ ครบเครื่องค่ะมีทั้งรากผักชีถั่วฝักยาวกระชายนะคะแล้วก็ มีใบมะกรูดซอยนะคะทำให้ครบเครื่องค่ะ นี่นะคะก่อนจะทอดนะคะเราก็ปิดไฟก่อนนะคะแล้วก็หยอด ทอดมันไปแล้วกดๆหน่อยแล้วค่อยเปิดไฟกลางๆนะคะถ้า ทอดไปเรื่อยๆอาจจะไหม้เร็วขึ้นนะคะถ้าเราทำคนเดียวก็ปิดเบาก่อน แล้วก็ทอดใหม่แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ปิดเตาแล้วก็วางทอดมันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเปิดเตานะคะ นี่นะคะได้หนึ่งหม้อเล็กนะคะ